นี่ครับให้ชมชวนชม บานแล้วเลี้ยงไว้สามเดือนกว่าครับ นี่เลี้ยงกับมือ ตอนนี้ให้ดอกแล้ว บานเมื่อวันพระที่สิบเก้าครับ เป็นวันพระ ดอกแรกบานออกมา หลังจากเลี้ยงได้สามเดือนกว่า นี่ครับ สวยงาม มีใบหัวใจสีเหลืองด้วยนี่ มีหัวใจเห็นไหมครับ สวยงาม นี่ดอกใหม่กำลังจะออกอีกกำลังจะบาน มีทั้งหมดห้ายอด นี่ครับ สวยมาก ดอกสีมันดอกกุหลาบเลย ดอกคล้ายๆดอกกุหลาบ นี่ครับ สวยครับ ดูแล้วชื่นใจ